สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้ก็เข้าสู่เกม Jurassic World The Game อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาฟังเสียงเจ้าบอสกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมกดได้ฟังนะครับ โอ้ยอย่างเท่เลยครับ อันนี้เป็นหอคอย โอ้โห ไม่รอด โอ้ รอสี่ชั่วโมงเหรอ โว้ย เวโลซิแรปเตอร์ ลาจาซอรัส คาโนทอรัส วันนี้ผมจะมาแค่กดเหรียญให้ดูเฉยๆนะทุกคนนะ กุลลอง ดิโลโฟซอรัส ออเฟดอน ไพโรแรปเตอร์ มาจันกาซอรัส อารันกาซอรัส เออไม่ใช่ไม่ใช่ไอตัวนี้มัน เอ่อ เอ่อ จิแกนโนโตซอรัสนะทุกคนนะ ดิโปโลคาส เพนเซเลมิมัส ชูเลโนซอรัส นาสุโตเซราทอป เถาอย่างโกซอรัส ไทรเซราทอป อืม อาร์เจนติโนซอรัส แองเค เอลฟูซาราฟอโลฟัส แองไคโลซอรัส บอนโตโทซูรา ซูเปอร์ซอรัส แพคิเซฟาโลซอรัส แกลิมิมัส เฮสคอปเทอริก เทเจพิระ ดีซันเทส เงินดาวทางครับ นี่ก็เป็นคาโปนะ คอโรเนเซลคัส เควโซ นิโคลัส บ๊ายบาย คลิปจบแล้วนะครับ